เดี๋ยวไม่สบาย เต้ยเต้ยอย่าพึ่งนะเดี๋ยวหล่นล่อง
ไปเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบายด้วย เกอร์ไทเกอร์ ไทเกอร์ยิ้มหวานแล้ว
อ๋อนึกว่าให้เด็ดจากต้น
น่า ก็จะแวะเดินก็เข้าไปเด็ดนี่ไง นี่ไงเข้าไปเด็ด แต่ต้องลงนะ ไปปะล่ะ แนนไปไหนนะไปดิ เออกลับมาก็ได้ปะ เขาเขียนเลยห้ามเด็ดลำไยจากต้น เขาทำดีว่ะไม่ร้อนเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนแล้วไม่อะไรก็กลับมายังยังไปทางสวนก่อนเดี๋ยวเดินกลับมา
จับน้องให้ดี เอออย่าให้น้องยืนนาน สวยไหม โอ้ย เดี๋ยวใช้ทานมันก็เลยอ้วนอย่าลากแรงมาก เออ สองร้อยทูเพชร อ๋อนี่มีป้ายด้วยนี่ ระวังชนเขานะ เออมีเต่าอยู่ข้างล่างเห็นป่ะน่ะ เออ แม่อย่าบัง อย่าไปจับตรงปากมันนะ แม่มานั่งตรงนี้ป้อนเร็ว เอออย่าไปจับหัวมันนะ นี่มานี้มาใกล้ๆน้องนี่
ไม่อย่าไปจับปากมันนะ
อย่าไปจับปาก จับหัวไม่ได้นะจับข้างหลังได้ ให้มัน แล้วเล่นก้อนหินหมดเลย แล้วจับกระต่ายเปล่า ดูเฮียเนี่ย เฮียเอาให้กระต่ายกิน โอ้โหแล้วหมวกเลอะดินหมดแล้ว
เอาเอาเอากระต่ายจะออกแล้ว โอเคป้าไปดูอย่างอื่นไหมไปดูอย่างอื่นกัน ได้อ่ะ เอาเอาแปะเลยเลยกลัวมันหก
นี่กรอบแล้วเลย <laughs> เกาะหัวน้องนะเต้เห็นเปล่า นี่มันเกาะหัวเต้แล้ว มันต้องอย่างนี้แหละมันต้องให้อาหารพอดีเพราะให้อิ่มเกินมันไม่สนใจ เฮ้ยเกาะหัวแบ๊วกินหัวแบ๊วไปแล้ว ขอยาง เออให้เป็ดก็ได้นะ เธอยื่นไปใกล้เดี๋ยวโลกมันยื่นคอไม่ถึง <laughs> เออไม่ถึง เอาให้ห่านมั่งเลย นี่ห่านอยู่นี่ ให้เป็ด ไม่ต้องกลัวนี่เตอร์ถือไว้เตอร์ห่างถือห่าง เตอร์ถือดีๆระวังจะได้ไม่หก ให้ห่านนั่งดิลูก สงสารมันเนี่ยมันไม่ได้กินเลย มาเร็วพอ เตอร์ถือดีๆ เออมันกินมันกินไม่ได้ มาวางเก็บเก็บตรงนี้เก็บตรงนี้ ให้อาหารปลาเปล่า โอ้ย เอาไหม เตอร์ ฮันเตอร์หันมาทางนี้หน่อย สวยมาก ปลาสวยไหม เอาเทหมดเลยอ่ะ พอแล้ว ใครเขาว่าอะไรอ่ะ แบบบึนบึนเหรอ บึนบึน บึน
โดนแล้วเจ๊มันโดนแล้ว เจ๊มันโดนแล้วป้าทำน้ำเดียว
เอาไหนบอกหมาใจดีไงเนี่ยมาเล่นมา โดนพี่ดำดุไว้เหรอ ไม่กล้าออกมาเล่นเลย พี่ดำมันดุ เกาคอเกาคอเพชรเกาคอมันชอบ เกาคอเกาแรงๆเลยมันตัวใหญ่เกาเหมือนว่าเกาเนี่ยเกาลงมาอย่างเงี้ย เออมันตัวใหญ่
ไม่เจอแต่อะไรเนี่ยดำๆเนี่ย
ก็เศษใบไม้เนี่ยมันนอนอยู่ตรงนี้แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกมันชอบ ขอมือได้ด้วยนะ ขอมือขอมือขอมือเลย เอาทานให้มันเล็กทานให้มันเล็ก เฮ้ยด้วยแล้วอ่ะ แล้วเอาไหม เต้นั่งกับพ่อ มีส่วนในน้ำด้วยนี่ แล้วอ้วนไม่เอากุ้งมันขึ้นมาเราก็จะมองไม่เห็น ให้เห็นแบ๊วหน่อย แล้วแล้วอุ้ย ใช่กุ้งไหมกุ้งกุ้งไหม เสือพูดเสือดิ พูดเสือได้ลูก เสือ ไม่เป็น เนยอยู่บนต้นไม้สองตัวเตอร์เตอร์ดูบนต้นไม้นะ แล้วเห็นเปล่า วิ่งมาหาเราแล้วนี่ ตัว ให้แม่ให้เร็วเตอร์เตอร์มาดูแม่ให้อาหารอูฐแล้วเร็ว
สองข้างนั่นแหละ
ว้าว
ฝั่งโน้นด้วยนู่นด้านหลังด้านหลัง ก็ไม่เปิดไงล่ะ ฝั่งโน้นฝั่งโน้นนู่นนู่นนู่นข้างหลังฝั่งโน้นฝั่งโน้น ฝั่งโน้น
เอาเอา หมดสิไม่หยิบอ่ะ
อย่าให้หมดอย่าให้หมด
เอาวางไว้ก็หมดสิครับ เฮ้ยดูแบลดิ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแบลจับไหม อืมจิ้มเลย เตอร์ตรงนี้นี่มันให้ได้ลูกนี่มาอูดอูด อูดอูดมานี่ พอแล้ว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  จะมาเหมาตรงนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น เรื่องนี้มายีราฟมาแล้วลูก นี่ นี่แม่ให้แล้ว เดี๋ยวแม่มาให้แล้ว โอ้โห เอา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 ไม่ทันแล้ว เอ้ยดูเขาดิ หลังนะพี่ก๊อฟถ่ายรูป เอาเพชรต้องหยิบเพชรหยิบเพชรหยิบ เพชรหยิบ โอ้ยมาถึงเลย เฮ้ย หมดหมดกะละมัง เอาอ้วนตั้งไว้อย่างนั้นทำไมอ่ะ อ้วนตั้งไว้มันมากินหมดแล้ว เอา โอ้ยใกล้จะถือออก เธอถือเร็ว มันยืดเข้าไปเหมาหมดกะละมังแล้วจับหัวได้นี่จับหัวได้ ยังเหลืออยู่เนี่ยอ้วนเอาไปได้หมดหมด เตอร์เตอร์จับหัวมันได้เลย เตอร์หายไปไหนแล้วอ่ะ ไอเตอร์จับมือแบ๊วไปจับหน่อยดิ เฮ้ยทานทานเอามือแบ๊วจับหน่อย
เหลืออยู่นี่มาถ่ายรูปหน่อยคนนึงมาถ่ายรูปเร็ว
เตอร์ไปไหนอะลูก เอา ไม่มีแล้วบอกไม่มีแล้วไปดีกว่า ไหนเต่ายักษ์ ว้าว มีโชว์จระเข้ด้วยนะเนี่ยแม่ แก้ตัวครั้งที่แล้วไม่ได้ดู ครั้งที่แล้วไปบึงฉวากไม่ได้รอไม่ไหว ก็ใส่หมวกให้ลูกสิ เตอร์ไหนอาติมมาให้พ่อดูหน่อยดิ อ๋ออันนี้ก็เป็นเยลลี่เหรอ หัวเปียกเลย นี่เอาลูกแพ็คขึ้นมาด้วยเหรอ เอาลูกแพ็คขึ้นรถมาด้วย อุ้ยช้างแล้ว ถ้าเป็นช้างยาง แล้วง่วงไหมเนี่ย ว้าว คนตึมเลย อ่ะจับจับจับ เอาแล้วจับ <laughs> ดูจระเข้มาถึงแล้วจระเข้เตอร์ค่อยๆ ไหนจะวาย ไหนจะวายนึกว่าก้อนหินมั้ง อีแนทนึกว่าก้อนหินมั้งในน้ำก็มีนั่นน่ะ เออ หันมาบายบายพ่อหน่อยลูก เย้สนุกเปล่า ไปที่พักอีกเปล่า เออ เอาคอปกเสื้อมาพ่อจับให้ เอาปกเสื้อมันเท่จังเลยพ่อจับให้ก่อน เสื้อเสื้อ
กัดเลยกัดเลย
เออทำไรลูกไม่โยนนะ เนี่ย มันสนจริงๆเลย เอาเสือกัดขาแบบแวว อ่าอ่าขึ้นขึ้น ดอบบี้เวอร์ชั่นไม่มีขน
โอ้ตั้งหลายตัวเหมือนกับบี้เลยอ้วนพอๆกันเลย
อ้วนทำอะไรอ่ะ ไม่เท่จังอ่ะ แม่ยืนเท่จังอ่ะ อ้าวตากล้องถ่ายเจ๊หน่อยดิ อ้าว มันไม่ เธอไม่ถือไปลูก นี่นี่ลูกแพะจิ๋วนั่นอยู่ตรงนี้กับกระต่ายเลยอยู่ด้วยกันเลยนะ โน้นโน้นโน้นเตอร์เดินมานี้เร็ว เอเตอร์มาดูดิลูก มันเล่นกันน่ารักมากเลย นี่ว่ามาดูลูกแพะจิ๋ว น่ารัก เตอร์มาดูลูกแพะมันเล่นกันนะน่ารักจ้ะ มันหยุดเล่นไปแล้วอะเมื่อกี้มันกระโดด อ่าอยากเข้าเหรอ อ๋อเขามีเป็นอ๋อต้องซื้ออาหาร ต้องซื้ออาหารนกเนี่ย เฮ้ยมีหนูแฮมสเตอร์อยู่ข้างในเหรอ แฮมทาโร่ จะรีบทำไมล่ะลูกไปให้ข้างในก็ได้ลูก เตอร์ให้มันสิลูก เตอร์ถือไม่ใช่เตอร์ถือลูก เอามันวางขวดนมไปแล้ว เตอร์เตอร์หยิบขวดนมสิลูก แล้วมันชนนะมันคิดว่าแย่ง มันคิดว่าแย่งอย่า เทิบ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  ไหนอะ เนี่ยมันชนแล้วมันชนแล้วไม่ต้องให้มันไอตัวเนี้ยดื้อ อย่าให้มันมันดื้อ อ่าไม่ให้มันดื้อไอตัวเนี้ย ให้ตัวเล็ก ไอตัวนั้นน่ะทานสีเทาอ่ะเออนั่นน่ะที่โดดขึ้นมาน่ารักมากเลยอ่ะ หรือตัวนั้นมันเล็กต้องกินนมเปล่า ไอตัวสีเทาอ่ะสวย นั่นน่ะทานตัวสีเทาเล็กๆก็น่ะน่าสงสารมากเลย
ทานทานพี่โอ๊ตทานมองกล้อง
เธอไปไหนลูก อ๋อให้หมูเออเอาไปไป นี่ให้อียอ เธอเห็นป่ะลูกหมูข้างในอะลูกมันมีลูกด้วยนะ เธอเห็นเปล่า เธอเห็นลูกหมูไหมลูก มาดูนี่เตอร์มันมีลูกด้วยนี่ ลูก ลูกจิ๋วหลายตัวเลย เอาไปกินเหรอ อ๋อมาเลี้ยงเหรอ เพราะอุณหภูมิสูงมันถ่ายไม่ค่อยได้ เออเออทานวิดีโออ่ะ โอ้ส่งเสียงใหญ่เลย แล้วเห็นไหมลูกนี่แล้วเห็นเปล่า นี่มาดู อุ้ย อุ้ย อ๋อเขาไม่ได้ขาย แล้ว อุ้ยทำหน้างั้นน่ะอุ้ย อุ้ย รถไฟมาแล้วเตอร์ ดีใจเปล่า เอาไปขึ้นฝุ่นเตอร์รอพ่อ เตอร์รอพ่อ เตอร์รอพ่อ เตอร์เตอร์เตอร์มานั่งหลัง เอาเดี๋ยวเขาไปนั่งข้างอ้วน ก็ขึ้นฝั่งนี้ให้ได้ไง